วันนี้มาขุดรังกับเบ้ง thefish นะครับ อ่านัวเลย มาวิมาเล่วิจาขุดรังแล้ว ทีหลังได้ไปตก ได้มาขุดมั้ง วันนี้หน้าวาโตเฉือดแล้ววันนั้นเราโล่ไปเฉือดวันนี้ก็โล่เรามาเฉือด มัน วันนี้ก็น่าโล่เรามาเฉือดตีไอ้ได้นะทีนี้ บ่อม่วง วันนี้ เดี๋ยวรู้กันเลย อ่ามีอะไรนี่ในนี้ มีกุ้งกันนะครับ เนื้อเนื้อหมาเนื้อก่อนก่อนไปตกกุ้งอะไรก็เรียก กุ้งเยียบ กุ้งตก ปะปากกลางเรียกกุ้งตกหน้าหวายนี่นะ บ้านเราเรียกเลยนะ บ้านเราเรียกกังเนี่ยวะผมไม่รู้จักเลยนะวันนี้ไม่เคยจำปัด อ่าได้มั่งเดียวนะครับรัง วันนี้มาจนตี บ่อม่วง ในรังยวนเพื่อ อ๋อ เดี๋ยวไปเล่รังกันก่อนยวนเพื่อนะ เพื่อที่ก็ไม่ยังไม่เคยเห็น ได้เรือกับได้เรือ นี่ไง อ๋อ เต่งเล่มีไหม
นี่ฮะ
มีไหม
นี่นี่นี่ตัวมันนี่เลย
อ๋อมีนะพี่หน่อย
อ่ะไม่มี
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีไม่มี คุณไม่ตั้นใช่ไหมปะนะ อ๋อไม่มี มันไม่มีอยู่เลย
นี่ที่ไหนตุ้งนี่
อืม
ไปเลย
กุ้งต๊อกครับ กุ้งต๊อกกุ้งต๊อก อ้าไปเลยเลยอันอ้าคน
เอาฮัดพูดจะพูดให้เป็น
กูลงกุดเลยตั้งทีที่มาเลย
เดี๋ยวนะตัวไอ้บกน
เอาอย่างอ่ะ ไอ้พูด อ่า ไม่ได้เลย ไม่ได้นะที่คนตาย
อ๋อเล่กันตัวไม่มีอ่ะ
เอาเนี่ย เนี่ยเนี่ย นั่นน่ะ
กดเบื่อ
แต่งด้วย
เต่งลงไปตายแล้ว
ไม่ได้นั่นน่ะแต่งอะไรไอ้ตรงไอ้ตรงนั้น
นี่
ครับ
อ่ะ คุณนัดเกินมันนี่
ไม่กับพี่โต้ได้ เอาโต้โต้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว้า
อ่ะอะไรอะไรได้ไหมเลยดิ
ลองบีบบีบเอา นี่อย่างนั้นล่ะนวลนวล
เลยดิ กดตีเลยอ่าอย่างตัวพี่น้อง
เหนือกุด
อ่า
เหนืออีกุดได้เปลือ
อาจารย์ไม่ต้มไหม ถ้าอาจารย์ต้มมันเราไม่ได้ตัว ใส่ไป ได้เรื่อยตัวมัน ห้ารัง ห้าเองผมไหมนี่มันไหม
มันมันเลย
ฮะ
มันเลย
เอ๊ะ
มัน
มันหนีอ่ะ
เดี๋ยวมันมัน
อย่างตัวไหม อ่าอย่างลาว
ย่าง ย่าง
บ้านบ้านบ้าน
ได้ต้องตีเข้าไปเล็กแล้ว
เนี่ยมันไหม
มันเต็มอย่างเกี้ยมเลย กันกันเกี้ยมันลงเสีย เอ้ลงเสียแล้ว
เขี่ยเล่โอนเลยว่ามันมา
ไม่มันมันอย่าเกี้ยแต่เกี้ยมันลงเสียมันมา เอ้ปิ้ว แต่ก็ยังเลย
อ่านี่อ่ะนี่
เนี่ย
นี่ตัวไหม
น้อยมีไปเลย นี่
นี่อ่ะ
เออตัวเล็กๆโอ้ยนะตัวเล็ก ไม่ อันละมีไม่ต้องบีบแล้วอันละ
อันนี้ปลาอยู่เพื่อนไปตกเลยเราคุดเงี้ยอยู่เลย
ไป ได้ไป พ่อไป ลุยเลยเว้ยเนี่ยข้าวอ่ะ ไม่ลุยเลย
เพื่อนรอว่า เบงใจเย็นๆสิเบงใจเย็นดิไม่ได้พวกเบ็ดดีดิ
ไปปอ
ไม่ต่อให้เลย ใส่ตาเดียวได้ไหม
ได้ เอา
โอ้
ได้ก่อน
นี่โต๊ะเลาะมาเชือดไอ้ยาไม่น่าเลยเพื่อนเลาะมาเชือดตึ้งติ้นเลย
บอกแล้วว่า ว่าอย่าบ้าทำเบ็ดเยอะ
เจียวดีเว้ง
ไม่พอเลยนะ
ตัวขวางลงน้ำก่อน
อัน
เกี่ยวเบ็ดเราไว้นะ
อันเป็นเบอร์เจ็ดกันนะ
ไหม พื้นเลยนะ
เราวัดนี้ว่านานนะ
นี่ยาวกว่านี้นะ
ยาวเร่นี่
ออก
จากนั้น
นี่เลยดิวัดดิ นี่
เนี่ยมันลอยอย่างเงี้ย
ขี้มั้ย
อ่าคีบเมีย
นี่
พื้นเลยนะ นี่เบ็ดมันเลย
อย่าเพื่อนล่อมาเจือดตึงติ้นเลยครับวันนั้นเราป่าไปเจือดเลยนะ วันนั้นเราป่าเจือดแต่เล่มยินดีเลยวันนี้เพื่อนล่อมาเจือดเตะได้ก็บ่อม่วง เกมเลย
เราได้เราให้กันได้วันนี้ ก็เราเมมเต็ม
ใช่ปืนต่ำเบ็ดไว้ได้จะตี
จับที่อะไรแล้วเอายางได้เลย
ถอดได้เลย
นะ ลงเต็มแล้วกันเดียว ว่าแล้วนี่
แบบไม่ได้ดี
เจอกล้องโชว์เจอกล้องโชว์ยังหนังต่ำเบ็ดอยู่เลย
นี่ก็ผมทำเบ็ดไม่ได้ตีเสือนน้องร่องตัวเลย เกมเลย วันนั้นเละมือโผล่ปล่อยลงทีหลัง เรียบร้อยเลยแล้ว เพื่อนป้ามาเชียร์จริงเลยนุช่องตัวเยอะๆล่ะ อ่ะเรียบร้อย เราพวกเบนไม่ได้ตีดิ คนนะ คนไม่เป็น
เออไปเราคุยไปนี่เราทุกคนลงไปเลยกันเดียว
อืมรุด
ติดมั่งเลยดิ เออดูเร็ว ติด มา อย่าเป็น เป็นเรา โลกัว ให้ใช้ปลา นั่นน่ะ ไอ้ยาปลาไส้ ลอย ปลาไส้เร็วๆ ว่าใจมันใหญ่ นี่อยู่ไม่หนอเลยนะปลาไส้ ได้เรียครับตัวนี้ปลาไส้ เตะเรียนะ วันหนึ่งในวันนี้ ได้เรียว ผมเพิ่งได้ตัวเล็กเนี่ยวัน วัน เพื่อนป้ามาเชียร์ คนตกเลยแล้วพอได้ตัวเล็ก เนี่ยคนป้ามาเชือด เขาได้เต็มติ๊กเลย ผมพอได้ตัวเละเลยวันหนึ่งในวันนี้ นี่
วันวันละตัว
อีซี่เลย วันละตัวพอ ตกวัน ปลาใต้ตัวนี้ ตั้งแต่ว่าเช้าได้ตีจี้ เก็บเหยื่อรัง